มาแล้วค่ะมาแล้วท่านผู้ชม สำหรับวันนี้เราจะชวนทุกท่านไปส่องบ้านของเน็ตไอดอลและบิวตี้บล็อกเกอร์ชื่อดัง ที่เคยเป็นถึงอดีตนางงาม อย่างคุณนัทนิศามณีเลิศวรพงษ์นั่นเองค่ะ สำหรับคุณนัทนิศามณีเป็นอีกหนึ่งคนดังสู้ชีวิต เธอเป็นถึงอดีตมิสมิโมซา สองพันสิบสาม ก่อนหน้านี้มีผู้มาชักชวนเธอเข้าสู่เส้นทางสายประกวดเธอจึงเดินสายประกวดเวทีต่างๆมากมาย ทั้งเวทีสาวประเภทสอง หรือเวทีที่มีสาวแท้ร่วมประกวดด้วย จนทำให้เธอได้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น และเธอก็ไม่ได้มีแค่ความสวยเท่านั้น เพราะยังมีความสามารถในด้านการแต่งหน้าอีกด้วย จนเป็นเจ้าของเพจสะบัดแปรงที่เป็นเพจสอนการแต่งหน้า เราจึงจะชวนทุกท่านไปชมบ้านของเธอที่สร้างจากความขยันหมั่นเพียร จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านของเธอนั้นเป็นบ้านเดี่ยวสามชั้นภายในหมู่บ้าน เธอตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้หลังจากเข้าไปดูบรรยากาศภายในหมู่บ้านแล้วชื่นชอบ ก็เลยเลือกบ้านหลังที่เหลืออยู่ ซึ่งเป็นบ้านที่ออกแบบตามที่เธอต้องการทุกอย่าง ทั้งสวนนอกบ้าน สวนในบ้าน และห้องน้ำในห้องส่วนตัว รอบๆบ้านดูร่มรื่น มีพันไม้หลายชนิด เพราะนักออกแบบตกแต่งสวนที่เป็นแฟนคลับเข้ามาช่วยดูแลในสวนนี้นั่นเอง ส่วนภายในบ้านนั้น ห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำกับผนังหินอ่อน พร้อมกับแชนเดเลียร์เพิ่มความหรูหรา ที่สำคัญเธอยังไม่ลืมเรื่องฮวงจุ้ยที่เป็นศาสตร์สำคัญของการออกแบบบ้านหลังนี้ เป็นบ้านสวยของเน็ตไอดอลสู้ชีวิต จากความขยันหมั่นเพียรจึงทำให้มีบ้านในฝันของตัวเองได้สำเร็จ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ